สวดมนต์ประจําวันบูชาพระรัตนตรยัยอระหังสัมมาสัมพุทโธพคะวาพุทธังพคะวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพคะขวาตาธมโมธัมมังนมมัมมิสุปฏิปันโนพคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนัมามิ Namo tasa bhagavato arahato sama sambudasa Namo tasa bhagavato arahato sama sambudasa Namo tasa bhagavato arahato sama sambudasa Iti piso bhagava arahang sama sambudho วิชาจรนาสัมปัโนสุขโตโลกาวิทูอานุตารโอปุริสธรรมสาลทิสัทธาเทวมนุสานางพุทโอภคกวาติสวาคาโตภกขวตาธโม สันธีติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวินยุติสุปฏิปันโนภาคว่โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาคว่โตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภาคว่โตสาวกสังโฆ สามีจีปฏิปันโนภาควาโตสาวกสังโคยาที่ทางจะตาลีปูลิสายุคานิอัฐาปูลิสาอุคลาเอสาภาควโตสาวกสังโคอาอุโยปาอุนยทาขิเนโยอัญชลีกาลานิโย อนุตรารังบุญญาเขตตังโลกะสตัตบทสวดพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา าหุงสาหาสมาภินิมนิตาสาวุธันตังเขเมขลังอุทิตโคลาสเสนามางธานาทิธรรมวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังกานิ မာလာတိလေကမပြယုချိတသဗရတင့်ကိုရမ္ပနာလဝကမခမထတ္တယခੰခန္တိสุတန္တဝိရှင်းာရှိတဝါမှုနိ ந்தோ တံတေရှာဘဝတုတေရှယမင်္ဂလ ാനി นาลาคิลิงคชวลังอติมัาถูตังทาวาคิจกกรมะสนิวาสุทารุนันตังเมตตพูเสกวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชายามังกานิ อุกิตาขัดขามติหัตาสุธาลุนันตังทาวันตโยชนะปาทถังคุริมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตาวามุนินโตตันเตชะสาภาวัตุเตชะยะมังคลานิ กตวานะกัตตามุทะลังอีวะคาพินิยาจินจายาทุกถาวาจนังชนะกายามาเชสันเตนะโสมาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภพวาตุเตชยมังคลานี สัจจังวิหายามติสัจจกวะเตเกตุงวาทาวิโรปิตะมนังอติอันทะภูตังปัญญาภาธิปัจฉริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสา भव ตุเตชิยมังฆลานิ นันโทปนันธาพูชคขังวิบูธังไม่ติงปุเตนาเถราพูชเคธาถามาปยันโตอิตูปเทสาวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาวตุเตชยมังกานิ ดูคาหาทิฏฐิผู้เชเคนาสุทธาาหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิติภะกาทิพานังยานาคะเทนาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะวตุเตชยมังคาลานิ เอตาปิพุทธะชยมังคละอัตคถาโยวาจนโนทินาทิเนสารเตมาตรมทีหิตวานาเนกาวิวิธานิจุป,ปัตวานีโมขังสุขังอธิฆาเมยานะโลสปัญโย มหาการุนิกนาทหิตายาสัพพานินังปูเลตวปาลามีสัพพปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังขะลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวาทโนเอวังตวังเวชโยโหอชยสุชยมังคะเล อาบาลาชิตาปลังเกสีเสบะทาวิโพคาเลอาภิเเกสัพพุทธานังาคาปโตปโมทติสุนะกตังสุมังคาลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขานุสุโมหโตจสุยิทังรัมมาจาริสุ ป่าธาีนังกายากรรมมังวาจากรรมมังปา่าธานังปา่งปาธาีนังมนโนกรรมังปานิขีเตปา่าธานานิกตาวานาละลพันตัเถปทาธาเนพาวันตุสาพมังคารังระคันตุสาพเทวตาสะพาภทธานุภาเวนสสัสตาโสธิภาวันตุเต ภาวันต no ุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสาภาพุทธมานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาภมังคารังราคันตุสาภเทวตาสาภาสังคานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเตแผ่เมตตาให้ตนเองอาหางสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหางนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอาเวโลโหมิขอให้ข้าพเจ้าปัาศจากเวรอาหังอภยาปัโชโหวมิขอให้ข้าพเจ้าปัาศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอัตานางปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทินแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอ่าเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอาตานางปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอีทางเมมาตาปิตุนังโหนตูสุขิตาโหนตูมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมยาตินังโหนตูสุกิตาโหนตูยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทังเมคุรุปัชายาจาริยานางโหนตูสุกิตาโหนตูคุรุปัชายาจาริยาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุป a า h าอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสภเทวตานางโหนตูสุกิตาโหนตูสพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอีทางสภาเปตานางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายขอให้เปตทั้งหลายมีความสุขอีทางสภาเวรีนางโหนตูสุกิตาโหนตูสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายมีความสุขอีทางสภาสัตตานางโหนตูสุกิตาโหนตู สัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขการสวดบทพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลพัดคาถานี้มีความมุ่งหมายอยู่หลายประการดังนี้บทที่1สําสำหรับเอาชนะศัตรตูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับ สำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเรืองเป็นปฏิปักษ์ด้วยขันติบาลมีบทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหารบทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายกล่าวโทษหรือคดีความ ด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางหมู่คนบทที่6สสำหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนาบทที่7สําสำหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์บทที่8สํสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนายาน ต่อไปสวดพระคาถาชินนบัญชรของสมเด็จพระพุทธ,ธาจยา์โตพรมรังศีวัละคังโคสิตาลามนาโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะา ปุตตะก à, โมละเพปุตตังธนาก à, โมละเพทนังอติกายเยกายยายะเทวานังปิยาตางังสุตวายติปิโสภะควายาะมาราชานโนเทวเวสุวรณโนมรนางังสุข,ขงังอะระหังสุขตโตนะโมพุทธายะชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามรารังสวาหนางังจตุสัจจาสพังราสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะราทยพุทธาทาวีสตินายิยากาสะเพปติตาไมาหังมัทเกเตมุนิสลา สีเสษปฏิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนเนสังโคปฏิโตไมหังอุเลสาภะกุณากะโลาทันเ,เมเอนุรุตโธสาลีพุโตจาทักคินเนโกธญโยปฏิภาคัสมิงโมคลานาจาวามะเกทักคินเนสวเนไมหาังอาสุงอนาันทาลาอุโลกสัสโพาจามหานาโมอุพาสุงอามาโสตะเกเกสันเตปฏิภาคัสมิงสุริยวะปะพังคโลานิสินโนสิริสัมปนโนโสโพิโตมุนีปุงคโว กูมาลกัสโปเทโลมาเหสิจิตตาวาทโกโสมัยหังวัฒนนิจังปฏิทาศีคุณากาโลอุนโนวังคุลิมาโลจาวบาลีนันทาศีวลีเทลาปัญจอยเมยชาตานาลาเตติลากามามะเซสาสิติมหาเทลาวิสิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเอลาชิตวันโตชิโนโา,าสาชาวันตาเซละเตเชนังคามังคขสุสันติตาลาตนางปุระโตอาสีทักขินีเมตตาสุทักังชชทักังปัชโตวาสีวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปลิตันจะอาตานาติยสุตกัรอากาเศชาทนาาสิเศส,สาปากาลัสันติตาชินานานาวาราสัญยุตาสตาปากาลาลังกาตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภัยลัชาตุปัทวาอาเศสเวนิยังยันตุอนันาตาชินเตชสสาวตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเชลชินาปัญชาลามาจัมหิวิหะลันตังมหิทะเลสัาบา,าเลรตุมังสเพเตมหาปุริาสาสภาอิเจวามันโตสุุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิ ปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสทธรมมานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญเชเลตีคาถาบูชาพระศรีวลีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีวลีจะมหาเถโลเทวตา,าระปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณังเอตังโสตถิลาภังพระวันตุเม สีวลีจา่ามหาเถโลเทวตานราระปุชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีจา่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังสโสธีลาพังพระวันตุเมสีวลีจา่ามหาเถโลเทวตานราระปุชิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหางวันธามิตังสธา สีวลีจามหาเทโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหีอหังวันธามิตังสธาสีวลีเทละคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมสา,สาธุสาธุสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคมีโชคมีคมลาภเฮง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 คาถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธามาอุนะโมพุทธายะวิลาทะโย,ยววลาโคนายังเวลาหิงสาววลาทาสีววลาทาสาเวลาอิทิโย,ยพุทธะมานีมามาพุทธสะสวะโหม วิลาทโยวิลาโคณายังว <es> ิลาหญิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโยพุทธะสามานิมามะพุทธะสาสวะหมวิลาทโยวิลาโคณายังวิลาหญิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิติโยพุทธะสามานิมามะพุทธะสาสวะหมคาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกมรพั์ um <simple> นาโมตัสสะพระควะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพระควะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะพระควะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนาโมชีวโกเซลสาอาหังกาลุนิโกสัพพัสตานังโอสถตถิภาพมันตังปราภาโสสุริยาจันทังกมารพาโจปากาเสสีวันธามิปันฑิตโตสมิทโสวโรคาสุมนาโหมิ โอมนาโมชีวโกเสลสาหังกาลุนิโกสัพพสสตานังโอสถาทิภะมันตังปราภาโสสุริยาจันทังโกมรพัชโจปะกาเสสีวันทามิปันธิโตสมิทธสโวโรคาสุมนาโหมิโอมนาโมชีวโกเสลสาหังกาลุนิโกสัพพสสตานังโอสถาทิภะมันตังปราภาโสสุริยาจันทังกมรพัชโจปะกาเสสีวันทามิปันธิโตสมิทธสโวโรคาสุมนาโหมิ โอมนาโมชีวะกะโกมารพัชโจบูชายะโอมนาโมชีวะกะโกมารพัชโจบูชายะโอมนาโมชีวะกะโกมารพัชโจบูชายะนัมโมตาสือไตปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเลแงกรมกวงซือเอ็มพอศักนัมโมตาสือไตปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเลแงกรมกวงซือเอ็มพอศักนัมโมตาสือไตปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไตเลแงกรมกวงซือเอ็มพอศักอันเนี้ปอหอปอหอ คาถาบูชาพระพิคเนยอย่างสั้นโอมสีคเนยสายะนัมมะหะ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 อมสีคเนยสายะนัมมะหอมสีคเนสายะนมมะหอมสีคเนยสายะนัมะหาสาธุสาธุสาธุ ขอความเป็นสิิมงคลจงมีแก่ผู้ฟังทุกทุกท่านสาธุสาธุสาธุ